ไม่ได้เจอกันนานเนาะความแสบอย่างเหมือนเดิมนะคะ แสบแกง FC แล้วก็ ซัดกันเองจ้ะ ใดๆคือน้องแซกเขาก็โดนเด้อ น้องรักไปไปโอดิโอ น้องแซกน้องรักไปไปโอดิโอ น้องแซกเขาจะขึ้นเพลงอะไรนะทุกคนน้องป้ายน่ารักอะชื่อเพลงอะไรก็ไม่รู้เอาดีๆบุ๋มตั้งสติตั้งสตินั่นแหละน้องแซกเขาจะขึ้นอยู่ตลอดไง ธนดลกับไปไปโอดิโอก็ห้ามอะไรย่าย่าย่าอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก หยอกกัน หยอกเขา แย่เขาแกล้งเขาแล้วก็สวน เหมือนจะตีกันเองไปไปมามาบางที ตอนแรกก็เหมือนตี FC จ้ะ หลังๆมาเหมือนจะตีกันเอง เอ็นดูไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีเอ็นดูพวกเราเนี่ยแหละจ้ะ เขาน่ารักกันมากทุกคนว่าไหม ทรงผมอย่างเงี้ยยิ่งดูโคตรเหมือนกันเลยเนาะ โอ้เหมือนกันมากเอาดีๆนะแบบบางมุมดู ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย มันแบบเหมือนกันมากอะเหมือนฝาแฝดจริงๆไม่ให้เราเรียกไอ้แฝดได้ไง น่ารักมาก คือแบบทุกคนเวลาเขาอยู่ด้วยกันด้วยรอยยิ้มสีหน้ามันออกมาหมดเนาะด้วยสายตาสีหน้ารอยยิ้มอะ มันเห็นได้ชัดอะว่ามัน happy มีความสุข มันสนุกอะ เนาะมีใครรู้สึกเหมือนบุ๋มบ้างแสบทั้งคู่เรียกแกง FC แกงแม่แม่จ้า แสบ
เกือบขาดทุนแล้วก็เพื่อนบ่ให้สุดท้ายเฮาใจมาถึงเบิดมื้อนี้เฮาก็มาหารกันคือเก่า
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
ฮะ
มันไม่ใช่
เบรกได้เหรอ
เบรกไปเลย
เซอร์ไพรส์
จะเบรกได้เหรอฮะ เบรกได้เหรอ
เซอร์ไพรส์ครับคุณเพื่อน
เฮ้ยอารมณ์ดีนะสองคนวันนี้ อารมณ์ดีนะวันนี้
ไม่
อะไร
ถ้าจะอารมณ์ดีจริงๆก็อารมณ์ดีทั้ง3คนไง
ป๊อปเนี่ยป๊อปเบาเลยป๊อปเบาเลย
ประทับใจครับประทับใจประทับใจตลอดครับ
ประทับใจเนาะ
ประทับใจผมขอบคุณมากๆครับ
โอ้
สั่งเบียร์เหรอพี่โต๊ะหน้าสั่งเบียร์เหรอครับ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนยกมือครับตัวไหนครับตัวไหนตัวอะไรครับ
โอ้
ฮะ one two three one two T two T two กูไปยุโรมากูไปยุโรมา
30 30
โต๊ะ number T2 โต๊ะ number T2
32 yeah
สิงคอร์ปอเรชั่น
สิงอะไรนะ
สิงเบียร์สิงเบียร์สิงเบียร์
สิงคอร์ปอเรชั่น
สิงเบียร์สิงเบียร์ โอ้โห
สิงแล้วก็กี่ขวดไม่คอร์ปอเรชั่นไม่ต้องมา
ฮะ เหลียวแต่กูบอกเต็มเลยสัตว์ว่าพี่เจอกูไม่ได้เทียมไหม โปรโมทให้อย่างเดียวหรอปะ เอ้า
โอเค
ตอนนี้เนาะ32สั่งเบียร์ครับพี่สั่งเบียร์ตัวไหนอีกตัวไหนกินเหล้า
สั่ง
ขอเปิดไฟสว่างๆนะครับผมพี่
32สั่งเบียร์1ลังเหรอ
6 32สั่งเบียร์
ไม่
โอ้ยไฟไม่สู้
นี่ 6 นี่6ไง
เออ
โอ้ย
ให้ไหม ภาษาบ้านกูว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ว่า แม่ จำแม่ได้ไหมจำแม่ได้ไหมซื้อเบียร์ให้6 ขวดจำแม่ได้ไหม
เออ โอ้ยจำได้ทำไมจะจำแม่ไม่ได้
จำ
ใครเป็นคนออกเงิน ไหนใครเป็นคนออกเงินคนเป็นคนออกเงิน คนไหนหารกันเหรอคุณนี่ก็หารกันเหมือนกันเหรอ โอ้ หารกันซื้อเบียร์ตัวนี้กินเบียร์กินอย่าง นอตอกินอะไร
โอ้
นอตอกินอะไรลูก
นอตอไปว่าอะไรครับ
นมต้น
เฮ้ย ไม่ดีนะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
นึกว่า มอตอนึกว่าแต่หมูตุ๋น
ผม นอ
อ๋อนอตอโอ้ฟังผิดฟังผิดโทษโทษโทษ
นอตอ ผมไม่เคยโกหกสายตาตัวเอง
อ่ะ
ครับ
สายตาของจริง
ถ่ายรูปลังเทียนน่ะน้องมาถูแขนขอยวน
ไม่ชอบใช่ไหมครับ
ไม่พี่
เฮ้ยชี้หน้าศิลปินชี้หน้าศิลปิน
คุณไม่ได้ทำอะไรฮะ
เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
อ่ะ
แต่มันเป็น มันเหมือนกับ ส่วนเนื้อที่มันเกินออกมาไง
ไม่ใช่เนื้องอก
อ๋อ
ผมพูดความจริง
อันนี้
ไพศิดามากระซามคอยกระจิรับเอา
โอ้โห
เอาอันนี้ส่วนเนื้อที่เกินออกมาใช่ไหมครับ
ครับใช่
ทำไมตรงนั้นเขาไม่มีส่วนเนื้อเลยครับ
อันนั้นเขาห้อยเขาเหี่ยว
อย่าไปว่าแม่แบบนั้น
มันจะมีแบบนี้คุณไป มันจะมีอยู่แบบนี้ มันจะมีแบบว่า เกินออกมาเยอะ
อ่า
อ่า
เกินออกมาพอประมาณ
อ่า
และแบบ คนที่เกิดมาไม่มีส่วนเนื้อเลย
อ่า
ครับ
เหนื่อยวะ
แล้วบางคนมันก็เยอะเกินนะ
ขอโทษ ขอโทษนะครับ
บางคนมีเยอะ
พี่พูดถึงเสา บางคนมีเยอะ
บางคนเคยมีเยอะ
อ่าฮะ
เออ
แต่วันเวลามันผ่านผันไปทำให้เหี่ยวและต้นลง
อันนี้มันเกี่ยวกับอายุหรือว่าเกี่ยวกับอะไรครับ
มันเกี่ยวทั้งมันเกี่ยวอายุแหละใช้งานมาเยอะด้วย
อ๋อใช้งานมาเยอะ
ใช้งานมาเยอะ
แล้วแบบต้นที่แบบมันต้นลงในร้านนี้มีไหมครับ
มีเยอะ มีเยอะแต่ เขาเรียกว่า ดึงขึ้นและรัด
อ่า
ครับ
อ๋อดึงขึ้นและรัด
อย่างนี้นะ ผมเห็นนะบางคนนะเดินมาอย่างนี้นะ
ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
แกว่งแขนทำไมฮะ
เซ็งอะไรวะทำไมเดินอย่างนี้ทำไมเซ็งอะไรวะ
อ๋อ
อ๋อเสียงนี่หมายถึงเขาแกว่งแขนละพี่
แกว่งแขนใช่ไหมฮะ
นมยานครับ
เคยเห็นตลกเสียงอีสานแต่ก่อนที่ยายจื้นแกนมยานไหม นั่นแหละ ต้องย้ำก่อนนะวงเล็บเลย FC บางคน
อ่า เอ้าอันนี้ว่า FC ด้วยเหรอครับ
โอ้ย ขอบคุณนะที่พี่ไม่ได้ระบุอะไร
เอฟ
เฮ้ยเบียร์หนึ่งลังมาถึงแล้ว
เบียร์หนึ่งลังมาสิง
ใครชอบกินเบียร์ดื่มไหมครับ
เอาเดี๋ยวเนี่ยเอาจากไหน ปันกันไหนเต็มที่
เอา
เอาของตัวเองไปเท่าไหร่ของทางนี้เท่าไหร่ บักแซกบักสัตว์
โอ้โทษครับ
ไปว่าน้องโถ่เอ้ย
เสียงในหัวเพื่อนดังหน่อย
ว่าน้องทำไมเนี่ย
แพ้เสียงในหัว
ว่าน้องทำไมเนี่ย
โอ้ยแซกโอ้ยไอ้น้องนี่
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้องนะ
โอ้เซอร์ไพรส์ครับคุณพี่ขอบคุณครับ
นี่เซอร์ไพรส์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  แล้วกูไม่ได้กินเบียร์แล้วกินอะไรเนี่ย ไอ้คำว่าเบียร์เนี่ยผมหราบจำมาตั้งแต่อยู่ยุโรป ผมรู้สึกว่าผมไม่ถูกกับเบียร์เลย
ยังไงฮะ
สู้มันไม่ได้
ทำไมฮะยังไงฮะ
เหล้ายังพอทน ผมไปกินกับเบิ้ลปทุมราชวันแรก
เป็นยังไงฮะ
อ่ะ
ผมเมาเละเกือบต่อยเบิ้ลปทุมราช
อันนี้ไม่เมาก็อยากต่อยที่เคยบอกกันไม่ใช่เหรอ
เอาจะไปพูดอย่างนั้น
ไม่
ต้นอะไร
วันนั้นก็เคยอยากต่อยคนแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่าไป
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับโอ
พูดไปสิหมา
้
เอาว่าไงต่อ เฮ้ยจะไม่พูดอย่างนั้นสิหมา
อ้าวร้องเพลงต่อ
โอ้ยเขาไม่ได้อยากฟังเราร้องเพลงเขาอยากฟังเราคุย กูรู้ว่าอะไร FC อยู่หนาเวทีนั่นตอนนี้
อ่ะ
ใน stream ไลน์ ช่วงนุกปายร้องเพลง
เออง่วงนอน
พอคุยกันตอนนั้น
เตรียมตัวเตรียมตัว
จะพูดอะไรวะจะพูดอะไรต่อวะจะพูดอะไรต่อวะพูดไม่ง่วงนอนแล้วไม่ง่วงนอนแล้วตอนนี้บางคนลุกก็ไปเอามาม่ามากินแล้ว
เออ
ลวกมาม่ากินแล้วดูแล้ว
ผมแนะนำอะไรอย่างได้ไหมฮะ
ครับ
อะไรครับ
ทำทอล์กโชว์ดีกว่าครับผมว่า
โอ้พอใจเลยนะ ดู
เคย
ดูคนอื่นตั้งกล้องธรรมดานะตั้งกล้องธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
พี่น้อยสุวรรณเอาขาตั้งกล้องมาพร้อม
โอ้ หน่อยสุวรรณนี่ก็มีเรื่องเล่าดิ
อ่ะเป็นอย่างอ่ะ
พวกนุกธดลเบิ้ลปทุมราชพี่โหน่งหรือทุกคนบินกลับมาถึงไทย
อ่ะ
บอลอูอีเนี้ยบอลอูอีโหน่งอีเหน่งเราไปขับผมอยู่ในข้างในผมดิ
อ่ะ
แล้ววันนั้นไม่รู้เกิดเหตุอะไร ตำรวจเครื่องบินเข้าไป
เขาไปทำอะไร
ระงับเหตุหรือมีอะไรสิ่งกฎหมายอะไรเขาเดินไปปั๊บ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 หน่อยสุวรรณยางมากครับน้อง
แล้วยังไงต่อฮะ
ผมเคยถามแล้วเขาถ่ายให้ใคร
ยังไงต่อ
จะถ่ายไปพี่ FC ดูว่าลงเครื่องมาเป็นยังไง
อ่า
ผมก็ถ่าย ตำรวจยางมากเลยสองคน สมมติอันนี้ก็น้อยสุวรรณเนาะ มาใคร อย่างนี้เลย มาใคร รู้ไหมน้อยสุวรรณตอบว่าไง
ว่าไงครับ
อ๋อมากับน้อง แล้วมึงคิดว่าไง นุกกับเบิ้ลแม่งยืนอยู่เงี้ย
เกือบโดนรวบแล้ว
พี่หนองว่าไงรู้ไหม อีนี่ ใช่ไหมเอาใช่ไหมผมพูดความจริงไหม แล้วทีนี้เขาแกก็เลยโชว์บัตร
อ่า
เป็นพนักงานในนั้น
แกเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานในนั้นก็เลย ได้ออกไปเกือบนิดเดียวเกือบเป็นสัง
เกือบแล้วเกือบสัง